สวัสดีครับ กับเกม เราบอกเราเดินเรื่องผมจะมาเล่นเกมอันนี้นะครับ เดี๋ยว แป๊บนึง ปิดเสียงก่อนนะครับ โอเคครับ ได้แล้วครับ นี่คืออะไร อ๋อ shift lock แล้วนี่ล่ะ สามารถดูได้ แล้วมันประโยชน์อะไรไหม โอเค ซึ่งก็จะเป็นแบบว่า 3D นะครับ ไม่แหลกจัง โอเค ก็ไปกันเลยนะครับ เนี่ย พอแรกๆปุ๊บก็จะว่า เป็นแบบนี้นะครับ นี่คือปานกลางยาก โอ้โห ถึงนี่แล้วเหรอครับเนี่ย อะไรไว้ก็ อย่าลืมแตะ จุดตรวจทั้งหมดตามลำดับ โอเค ตอนแรกๆก็จะง่ายหน่อย นี่คืออะไร อันนี้คือสามารถปีนได้เหรอ อ๋อ นี่ไง ต่อไปก็อันนี้คือแบบ ขึ้นลงขึ้นลง อะไรอะระวังนะ โหเรืองแสงเนี่ยนะ อ๋อ มันจะหาย ก็คือเรืองแสงมันจะหาย อะไรอะนี่คือส่งไปได้ อ๋อ ส่งไม่ได้ ส่งไม่ได้ ส่งไปได้ นี่คืออะไร เคล็ดลับ คุณจะไม่ล้มผ่านช่องว่างในชิปล็อก แบบนี้ เอา นี่ไง ไม่สามารถผ่านช่องว่างได้ มา เอานี่ไป ร้อย อันนี้ให้ทำยังไงต่อ อ๋อให้ขึ้น อ๋อ สามารถขึ้นอย่างนี้ได้ อ่ะ อะไรอ่ะ อ๋อ มีประโยชน์สำคัญ เอามีตายด้วย มีการไปช้าไปเร็วด้วยนะครับ อะไรจะเริ่มยากแค่ไหนหรอ เอา โอเคครับ นี่คือสามารถเพิ่มความเร็วได้ กล่องนี้สร้างลูกบอล อ๋อ นี่คือระวัง นี่คือค่าอีก อันนี้คือแบบค่อยๆฆ่า จะผ่าน งั้นเหรอ อ๋อ แล้วก็ไม่เอาล่ะ ก็ไม่ได้ อ๋อ อ่ะ ขึ้นไป อันนี้อ่ะ อันนี้ต้องทำอย่างนี้ อันนี้คืออะไร อ๋อ ทำยังไง อะไรอ่ะ หมุนตัวเพื่อข้าม อ๋อ หมุนเนี่ยเหรอ ยังไงอะ ไปตรงนี้ไม่ได้เลย โอเค โอเคช่างมันเถอะ อ่ะ เรียบร้อย มาไปตรงนี้นะครับ อะไรกดกระโดด ผมเป็นแบบนี้ สามารถมองขึ้นได้ด้วย อุ้ย อะไรอะ กระโดดเพื่อเปิดตัว อุ้ย สีเขียวแล้ว พอถึง15ปุ๊บก็จะแบบว่ามีด่านใหม่ใช่ไหมคะเนี่ย ไป V ปกติต้องเป็นด่านนะครับ มันแหลกจังเนี่ย ช่างมันเถอะครับ ตอนไม่ถ่ายคือไม่แหลกครับ แต่ตอนถ่ายคลิปน่ะแหลกครับ ก็จะเป็นแบบนี้ ก็ต้องทนหน่อยๆอ่ะ นี่อ่ะ โอ้ย ตรงนี้คือตรงนี้ หลังก็ลง ตรงนี้นะครับ มันก็ไปตรงนี้ ไปตรงนี้ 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 ก็ไปตรงนี้ ก็ไปตรงนี้ 19เลยเนี่ย โอเคครับ แล้วก็แบบนี้นะครับ นี่ขอให้ชิปล็อก มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ขึ้นอ่ะ แบบนี้ใช่ไหม กดปุ่มทั้งหมดเพื่อผ่าน นี่อ่ะ แล้วก็ไปตรงนี้ ตรงนี้ อ่ะ อะไรอ่ะ นี่คือการแกว่งเชือกกระโดด บนมันเพื่อ แกว่งไปรอบๆ อ๋อ นี่ สีแดงคือตายทันที เนี่ยครับจะ อยากรู้จังว่านี้คือแบบสามารถขึ้นได้ไหม อ๋อ สามารถขึ้นได้ มาก็จะไปแบบนี้นะครับ โอเคครับได้แล้วครับ นี่คือทำให้กระโดดสูงขึ้น นี่คือทำให้ อะไรนะตกช้าลงเหรอ โอเค23แล้วเนี่ย ชึบ ไป อะไรชิปล็อกเพื่อไม่ให้ตก ทางว่างไม่เป็นไร เอา ช่วยด้วย ช่วยด้วย โอเค กดชิปล็อกดีกว่า อะไรอ่ะ นี่คือเครื่องจ่ายลูกบอลเมื่อสัมผัสมันลูกบอลจะปรากฏตัวอยู่ด้านบนของคุณ อ๋อ คือจะเป็นแบบนี้เหรอครับเนี่ย โอเคครับ อันนี้คืออะไร เฮ้ย ต้องไปขอบอกว่าให้ไปทางนี้ โอเคครับ อ๋อถ้าเป็นแบบนี้อ๋อถ้าเป็นสีแดงอ่ะคือตายทันทีคือตายทันทีเลยครับ จิ๊บ แป๊บนึงไป จุ๊บ เอ้า อันนี้คือสามารถเด้งได้เหรอครับเนี่ย เอ้า ตายแล้ว ไปที่การตั้งค่านะครับ นี่ซ่อนผู้เล่น ซ่อนนี่นี่ด้วย ไหนไงก็ได้ยินเสียงตายดีอ่ะ ช่างมันเลยครับ คือผมจะซ่อนผู้เล่นครับนี่ซ่อนผู้เล่น เพราะว่ามันแหลกครับ ชึบ เออ เรียบร้อยกว่าจะได้ ขอดูก่อน อะไรอ่ะ เอา อ๋อมันสามารถยิงได้ จุ๊บ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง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  ได้แล้วครับ28แล้วนี่คืออะไร เมื่อคุณแตะไอ้แท่งสีเขียวคุณจะสามารถกระโดด ได้อย่างไม่สิ้นสุด แท่งไหนอ่ะ อ๋อแบบนี้เหรอ แล้วต้องไปตรงไหนอะ ตรงนี้เหรอครับเนี่ย เอา อ๋อเราถึงสีเหลืองปุ๊บมันก็จะหยุด ไม่ ไปเรื่อยๆ โอเคครับถึงแล้วครับ โอ้ ไม่มี checkpoint ด้วยนี่ไงอยู่นี่ครับ29แล้ว นี่อะไรอ่ะอ๋อต้องรีบต้องรีบ ต้องรีบต้องรีบต้องรีบ โอ้ย เอา อ๋อถึงตรงนี้30แล้วครับ นี่คือสามารถวาร์ปได้ อ๋อ แบบนี้ งงๆอะไรไม่รู้ครับ อันนี้คืออะไรอันนี้ อ๋อสามารถลอยได้หรือเปล่า ไม่ใช่หรอ อ๋อ ก็คือแบบนี้หรือมั้ง อ๋อแบบนี้ นี่วาร์ปเอ้า เฮ้ย มาเลยมาเลย เพื่อผ่าน แล้วเกิดไม่กดอ่ะโอเค โอ้โห เอ้า โดยนี่คือตายเลยเหรอครับเนี่ย อ่ะคืน อ่ะ วี เฮ้ย โอเค ไปครับ คืออะไร เอ้า เฮ้ย ทำไมเสียงก็กลายเป็นตายทันทีอ่ะ ไม่เข้าใจครับ มา ขึ้นก่อน นี่คือต้องจะ กิ้งไปที่ปุ่ม หรือว่าต้องขึ้นครับ เอา ไปตรงนี้ เดินช้าไป เฮ้ย โอเคได้ แล้วครับ ขอดูสถิติไปหนึ่งนะครับ โหมีคนผ่านยากล่างเลยเหรอ นี่ไปตรงนี้ไปตรงนี้จึ๊บอ๋อแบบนี้ ก็ แบบว่าไม่รู้ตั้งนาน มาลงตรงนี้ ลอย เอา ให้รีบเลยเนี่ย แบบนี้ครับ จากนั้นก็ โอเคได้แล้วครับ มาแบบนี้ อะไรเนี่ย อ๋อ มัน เฮ้ยมันสามารถนั่งได้ครับ อ่ะ เรียกเข้าไปอ่ะนั่ง นั่งนั่ง นั่ง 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 อะไรเนี่ย โอเคครับ ไปเรื่อยๆ เรียบร้อย อะไรอ่ะ ไปกดปุ่มแล้วกลับมา โอเคไป ไป อ่ะไป กดปุ่มแล้วก็ไป ไปอย่างนี้ใช่ไหมครับเนี่ย โอเค 37แล้วเนี่ยครับ อะไรอ่ะ คุณสามารถกระโดดในกลางอากาศตอนนี้ กลางอากาศไหน เออกลางอากาศไหนอ่ะ อ๋อเกิดอ๋อสามารถกระโดดรัวๆได้ Google นี่ Google แปลมั่วอีกแล้ว อ่ะ ไปครับ เอ้า อ๋อได้กุญแจแล้ว ได้พร้อมตาย อ่ะกดรัวๆเอา ไม่ได้เหรอ อ่ะ อ่ะแล้วก็ลงไป นี้ เฮ้ยเดี๋ยว อ่ะ ฉันก็ทำยังไงต่อ อ๋อคุณแจ็คก็จะเก็บไว้ถ้าคุณตาย อ๋อ และไปไหนต่อ ไปไหน อ๋อตรงนี้ตรงนี้ ตอนนี้ยังกระโดดกลางอากาศได้อยู่ อ่ะ เมื่อกี้อยู่ดีก็แหละครับ อ่ะ นี่คืออะไร อ๋อกระโดดกลางอากาศไม่ได้แล้ว อ่ะ ชิบชิบ เราสามารถทำอย่างนี้ได้ ดูด้านล่างดิ โอเคไม่เป็นไร เดี๋ยวเพิ่งโอ้โหยังไม่ได้ดูเลย อยากกระโดด โอเค อ่ะรีบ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 เอ้า ให้ทำยังไงอะ ลืมเลย รอให้หมดเวลาก่อนครับ มา รอให้หมดเวลา โอเคไปเลยครับ อะไรอ่ะ คุณมี infinite jump โอ้ ก็รู้ตั้งนาน เมื่อกี้ไม่ได้อ่านครับ อะไรอ่ะ V ก่อนเดี๋ยวก่อน อ่ะ กุญแจ มันก็ไปตรงไหน กลับไปเหรอ ไม่ อันเนี้ย ไป จะเปิดไหม โอเค เปิด กดรัวๆไปเลย อ่ะ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ โอเค จากนั้นเอ้ย เฮ้ย แล้วก็ไปตรงนี้นะครับ ก็ เฮ้ย ตรงรูปิดได้ไหมครับเนี่ย โอเค ไปตรงนี้ครับ โอเค จากนั้นก็ อุ๊ย ตรงนี้ จึ๊บ โอ้ ง่ายนี่ เป็นนี้นะครับ ไปก็ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ ต้องรีบเหรอครับเนี่ย โอเค ต้องรีบ ต้องรีบ อะไรอะ วางลง 45 แล้ว ถึงด่านยาก โห เสียงนาฬิกาเนี่ย <gasps> ปึ๊ด มากเลย เอ้า ปิง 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 เอ้า ก็ตามปกติอะดิ ปิง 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 แหลก ปิง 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 โอเค จุ๊บ โอเค นี่คืออะไร เอ้า อ่ะ ต้องโดดเหรอครับเนี่ย อ๋อต้องกระโดด อ่ะ กระโดดและปีนลง โอ้ ปีนนะ อันนี้คืออะไรให้ลง ให้ลง เดี๋ยวว่าให้โอเคให้อย่างเงี้ยเหรอ แล้วก็ B นี่เสียไหมเสีย โอเคครับ นี่ไปตรงนี้ อ่ะ เอ้า คราวนี้ห้ามโดนสีฟ้าครับ คราวนี้ห้ามโดนสีฟ้านะครับ โดนสีฟ้าห้ามโดนสีฟ้า เอ้า ไปตรงนี้โอเคตรงนี้ จากนั้นก็ไปตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรง อะไรอะเป็นตำแหน่งและเลื่อนไปทางซ้าย เอา อ๋อ นี่ เป็นตำแหน่ง เปลี่ยนตำแหน่งแล้วก็เลื่อนไปทางซ้ายอย่างเงี้ยเหรอ เปลี่ยนตำแหน่งแล้วก็เลื่อนไปทางซ้าย โอเคครับ ซ้ายอ๋อเป็นตรงนี้เหรอ อ๋อ แล้วก็ให้ทำยังไงอ่ะ อ๋ออย่าบอกพลาดอ่ะตายไหมครับ เฮ้ย ตรงนี้ ไป ตรงนี้ โอเคครับไปตรงนี้จะ จะ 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 จะโอเค โอ้ย ทำไมยังไม่ได้เนี่ย เอ้า51นี่ยากเลยนะครับเนี่ย แล้วก็ตรงนี้นะครับ นี่ เคปละอยากไปชิปล็อก ตรงนี้ปะโอเคตรงนี้ครับ คีย์รับคีย์ ต้องเอาคีย์เหรอครับเนี่ย มา โอ้ย โอเคครับไม่ตาย นี่เซฟไป ปุ๊บ ชึบ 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 แล้วก็ ไปตรงนี้นะครับ นี่เข้าไป ตรงนี้ครับ ขึ้น โอเค ถ้าถึงสีแดงก็จบเพียงแค่นี้นะครับ โอเค ก็จะเป็นแบบนี้ ก็ ไปนี่นะครับ มาได้เลย เฮ้ย โอเคครับ ก็แบบนี้ แบบนี้ ชึบ กระโดดไป กระโดด โอเคครับ แล้วก็แบบนี้นะครับ นี่ แบบนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้เลย เอา เฮ้ย มา แล้วก็ตรงนี้นะครับ เอา ตรงนี้ เอา ตรงนี้ ก็ตรงนี้ ขึ้นไป อันนี้อะไรอ่ะ 54 เป็นตำแหน่งข้ามกำแพงสีส้มนี้ เอาชิปล็อกนะครับ เอา มา ไป ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ เฮ้ย เอ้า เนี่ย ต่อไปก็ คือแบบ นี่นะครับ ก็จะทำแบบนี้ โอ้ย มันยากเย็นอะไรขนาดนั้นเนี่ย ได้แล้วครับ ไป ยังไม่หมดอีกเหรอ พอแล้วมั้ง ได้แล้วครับ เอา จึบ จึบ 50 เอา มาเอา ต่อไปก็ทำยังไงอ่ะ อย่างนี้เหรอ อ๋อ ทำแบบนี้ มันนี้นะครับ จะ ลงไปปะ โอ้โห อ่ะ พอดีผมมีแมวนะครับ ชื่อว่าส้มนะครับ เฮ้ย ตรงนี้นะครับ อันนี้นะครับ ก็งั้นก็ ขอให้ขึ้น ขอให้ขึ้นเหรอ เราจะขึ้นยังไงอ่ะอ๋อเนี่ย เพิ่งรู้ตั้งนาน ไม่ทันละไม่ทัน นี่นะครับก็ จึ๊บ ชึบ ชึบ ชึบชึบ เดี๋ยวทันไหมเนี่ยโอเคทันครับ ยากขึ้นแล้วนะครับเนี่ย พอถึงสีแดง ปุ๊บก็จะจบเลยครับ อ่ะไปตรงนี้ จึ๊บโอ้โห มา ไปตรงนี้นะครับเอ้ย ตรงนี้นะครับตรง ไปสิ ไม่โอ้ ไป ตรงนี้ ถ้าลงไปนี่จบแน่ๆเลยครับ โอเค59แล้วครับใกล้แล้วครับ มา ตรงนี้โอ้ นี่ทำไง อ๋อให้ไปอย่างนี้ให้ไปอย่างนี้ โอเคครับ จากนั้น ไปตรง โอ้ยนี่ ชึบ ชึบ อะไรอ่ะ ไป มา60กันแล้วนะครับ มาถ้าใครชอบก็อย่าลืม อ่ะถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สวัสดีครับสวัสดีครับบ๊ายบายสวัสดีครับ ส่วนมีเสียงรบกวนก็ขอโทษด้วยนะครับ